ในยุคสมัยโบราณมีการลงทัณฑ์นักโทษอย่างโหดร้ายหลายวิธีชนิดที่เราคาดไม่ถึงเลยล่ะครับหนึ่งในนั้นนั่นคือการประหารใน Tower of London ซึ่งถูกใช้เป็นหลักในสมัยของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดโดยเครื่องมือนี้มีความแตกต่างจาก rack ที่จะยืดแขนขาเหยื่อจนข้อต่อฉีกขาดแต่จะบีบร่างกายให้ยุบเข้าหากันทำให้เกิดความเสียหายภายในอย่างเงียบเชียบที่สุดซึ่งจะสร้างความทุกข์ทรมานแก่นักโทษอย่างแสนสาหัสเนื่องจากการทำงานที่ไม่ทิ้งร่องรอยภายนอกไว้เลยจึงทำให้ประวัติศาสตร์ของอุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่ได้ถูกพูดถึงเท่าที่ควรแล้วเริ่มเลือนหายไปตามกาลเวลากับ The Scavenger's Daughter ธิดาแห่งผู้เก็บกวาดรายการขนผีลุกในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเปิดประวัติศาสตร์อุปกรณ์ชนิดนี้ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับณซอกมุมของหอคอยลอนดอนหากมองเข้าไปผ่านซี่กรงเหล็กหนาและความมืดมิดในที่แห่งนั้นเคยเป็นที่พำนักของสิ่งประดิษฐ์ที่น่าขนลุกนั่นก็คืออุปกรณ์ที่ทั้งเล็กและเรียบง่ายแต่กลับมีประสิทธิภาพในการทำลายล้างอย่างร้ายกาจชื่อของมันคือ The Scavenger's Daughter หรือธิดาแห่งผู้เก็บกวาด หากกล่าวถึง The Rack ซึ่งเป็นอุปกรณ์ฉีกร่างกายออกจากกันทำให้ข้อต่อแทบทุกส่วนพังพินาศแต่ธิดาแห่งผู้เก็บกวาดจะอยู่ขั้วตรงข้ามกับ rack อย่างสิ้นเชิงเนื่องจากมันจะพังร่างกายเหล่านั้นให้ยุบกลับไปด้านในบดขยี้กระดูกจนเลือดถูกขับออกมาทางดวงตารูจมูกและหูราวกับเครื่องคั้นน้ำส้มที่รีดน้ำออกมาจากผลอันอวบอิ่มของมัน ความน่าสะพรึงกลัวของธิดาแห่งผู้เก็บกวาดคือทำลายอวัยวะภายในแบบเจ็บแสบไปถึงทรวงและไม่ทิ้งบาดแผลภายนอกไว้เลยไม่มีแขนขาที่ฉีกขาดไม่มีศีรษะที่ถูกตัดมีเป็นความย่อยยับอย่างเงียบๆภายในร่างกายมนุษย์มันคือการทรมานในรูปแบบที่ทำให้หายใจไม่ออกบีบอัดร่างกายให้อยู่ในท่วงท่าที่อึดอัดที่สุดมันถูกคิดค้นโดยเซอร์วิลเลียมสกีฟซิงตันผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ต่อราชบัลลังก์ของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดกษัตริย์จอมตะกละที่รายล้อมไปด้วยภรรยาเครื่องดื่มมึนเมาและเสียงดนตรีภายในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ พระองค์ได้กลายเป็นบางสิ่งที่น่ากลัวเนื่องจากป่วยโรคหลอดเลือดคอและเกิดแผลที่ขาจนทำให้มันบวมและมีหนองไหลออกมาซึ่งทำให้เดินเหินลำบากและต้องนั่งรถเข็นนอกจากนี้ยังมีโรคอ้วนอีกด้วยซึ่งทำให้พระองค์มีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆรวมถึงอารมณ์ที่พลุ้งพล่านด้วยความไม่แน่นอนและน่าสะพรึงกลัวยังถึงขีดสุดแต่ถึงแม้ร่างกายของพระองค์จะเสื่อมโทรมลงทว่าความหวาดระแวงกลับเพิ่มมากขึ้นกระทั่งวันหนึ่งพระองค์ก็ได้สั่งประหารแอนโบลีนซึ่งเป็นภรรยาของตัวเองในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก ด้วยการตัดคอในข้อหาต่างๆเช่นการร่วมประเวณีกับญาติการสมคบคิดต่อต้านกษัตริย์แต่จริงๆแล้วสาเหตุหลักๆมันมาจากความล้มเหลวในการให้กำเนิดทายาทชายกับตัวเขาเองและพระองค์ก็เริ่มมีใจให้กับหญิงคนใหม่สิ่งหนึ่งที่พระองค์ได้เรียนรู้จากแอนโบลีนนั่นก็คือความรักเป็นความรับผิดชอบแต่ความกลัวทำให้ผู้คนภักดีและเชื่อฟัง ดังนั้นพระเจ้าเฮนรี่จึงเปลี่ยนอาณาจักรของพระองค์ให้กลายเป็นโรงละครในความหวาดกลัวไม่มีใครหรือแม้แต่ที่ปรึกษาที่ใกล้ชิดที่สุดที่รู้สึกปลอดภัยในรั้วราชวังดังนั้นธิดาแห่งผู้เก็บกวาดจึงถูกสร้างขึ้นมาสำหรับศัตรูที่มีความลับกับพระองค์ใช้งานกับผู้ที่ฉลาดเกินไประวังตัวเกินไปและบุคคลที่อันตรายเกินกว่าจะฆ่าทิ้งในทันที โดยสิ่งประดิษฐ์นี้ค่อนข้างเรียบง่ายที่ออกแบบมาให้เป็นโครงโลหะรูปตัวเอเท่านั้นและมีฐานสำหรับสอดร่างมนุษย์เข้าไปในท่านั่งชันเข่าและหน้าอกของเหยื่อจะถูกบังคับให้แนบลงกับขาส่วนมือและเท้าจะถูกมัดติดกับโครงสร้างจากนั้นบานพับตรงกลางของอุปกรณ์จะถูกขันเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดจนกระทั่งกระดูกบดเข้าหากันทำให้ปอดแทบจะพองตัวไม่ได้ซึ่งจังหวะนี้นักโทษจะอยู่ในท่านั่งคำนาบการทรมานนี้จะถูกเรียกว่าอิมพลอชันหรือยุบตัวเข้าด้านในทำให้เส้นเอ็นฉีกขาดซี่โครงหักหลายท่อนรวมถึงหลอดเลือดในดวงตาจมูกและปากก็จะแตกตามไปด้วยอวัยวะภายในจะถูกทำลายเกินกว่าจะซ่อมแซมได้แต่กลับกันร่างกายภายนอกจะยังคงสภาพเดิมอย่างน่าขนลุกไม่มีรอยฟกช้ำหรือรอยแผลเป็นไม่ทิ้งบาดแผลฉกรรจ์ซึ่งจะหลงเหลือไว้เพียงแค่ความเงียบงันเท่านั้น โดยเหยื่อส่วนใหญ่ที่ถูกมันดื่มเลือดคือนักโทษที่ถูกกล่าวหาว่าก่อกบฏไม่ซื่อสัตย์หรือคดโกงเพราะเป็นยุคที่ความคิดสามารถฆ่าคนได้โน้มน้าวและชักจูงได้ง่ายๆดังนั้นจึงต้องมีบทลงโทษแก่ผู้กระทำผิดอย่างสาสมและเพื่อไม่ให้ใครเอาเป็นเยี่ยงอย่าง อย่างไรก็ตามการประหารทั่วไปมักจะทำในที่สาธารณะเพื่อประจานให้ชาวบ้านทราบในทั่วกันแต่สำหรับธิดาแห่งผู้เก็บกวาดกลับไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะนักโทษส่วนใหญ่ล้วนเป็นอาชญากรที่กุมความลับเอาไว้ลูกอุปกรณ์ตัวนี้ก็มีหน้าที่บังคับให้คายความจริงออกมาหรือไม่ก็ใช้มันเพื่อสนองความสะใจของตัวเองแก่คนที่เห็นต่างและพยายามก่อกบฏโดยทำให้พวกเขาตายอย่างเงียบๆในความมืดเพื่อจะได้ไม่สามารถออกไปโน้มน้าวใครให้เชื่อแบบเดียวกันกับเขาส่วนคนที่ถูกมองว่ารู้เรื่องมากเกินไปก็จะถูกนำตัวมาที่ Tower of London และที่นั่นเองในห้องเงียบๆใต้ดินนักโทษก็จะได้พบกับธิดาแห่งผู้เก็บกวาดอุปกรณ์นี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการบดขยี้มันไม่เพียงแต่สร้างความบอบช้ำทางร่างกายเท่านั้นแต่ยังรวมถึงจิตวิญญาณอีกด้วยเพราะหลังจะถูกบีบอัดเข้าไปในโครงเหล็กนักโทษก็จะถูกทิ้งไว้ที่นั่นจนกว่าพวกเขาจะร้องไห้สารภาพออกมาหรือขาดใจตายไปเองและการสอบสวนไม่มีเสียงกรีดร้องใดๆไม่มีเลือดแม้แต่หยดเดียวมีเพียงเสียงอึกอักที่ทำให้หายใจไม่ออกเสียงหายใจฟึดฟัดผ่านฟันที่ขบแน่นเมื่อเข่าถูกบังคับให้แตะที่หน้าอกและเมื่อเลือดไหลขึ้นสู่ดวงตาเมื่อการเต้นของหัวใจต่อสู้กับหลอดเลือดที่ถูกบีบอัดของตัวเองบางคนยอมแพ้ภายในไม่กี่นาทีแต่ก็มีคนอื่นๆที่ต่อต้านเป็นชั่วโมงทว่าในที่สุดทุกคนก็เลือกที่จะสารภาพบางสิ่งออกมาแม้ว่ามันจะเป็นความจริงหรือไม่ก็ตาม แม้ว่าธิดาแห่งผู้เก็บกวาดจะไม่ได้โด่งดังเป็นวงกว้างเพราะมันเป็นเครื่องมือที่เรียบง่ายไม่ได้ถูกใช้ในที่สาธารณะชื่อเสียงของมันจึงถูกกลืนหายไปด้วยอุปกรณ์ที่ทำให้เหยื่อกรีดร้องเสียงดังการเจาะทะลวงที่คั้นเลือดออกมาได้ดีกว่าเช่นการทรมานด้วยเดแรกจะทิ้งซากศพที่เสียหายในลักษณะที่ไม่สามารถเพิกเฉยได้เช่นไหล่ลูแขนขาถูกยืดยาวจนผิดรูปหรือบางทีอวัยวะก็ถูกแยกออกมาจากลำตัวซึ่งมันได้สร้างความตกใจต่อสายตาของผู้พบเห็นแถมยังทำให้กษัตริย์ดูยิ่งใหญ่และน่าหวาดกลัวมากขึ้นแต่ในทางตรงกันข้ามธิดาแห่งผู้เก็บกวาดทิ้งร่างกายที่ส่วนใหญ่ไม่ได้บุบสลายไว้เลยแต่ความเสียหายจะอยู่ภายในจะไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าซี่โครงไม่สามารถประสานกันได้อีกต่อไปและกระดูกสันหลังที่คดงอผิดรูปโดยผู้ที่รอดชีวิตส่วนใหญ่จากธิดาแห่งผู้เก็บกวาดแทบไม่เคยกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลยบางคนเดินกระเพลกแขนขาบิดงอหรือเลวร้ายกว่านั้นคือต้องกลายเป็นผู้พิการไปตลอดชีวิต อุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่ได้โดดเด่นสะดุดตา มันไม่ได้แสดงอานุภาพเป็นที่ประจักษ์ต่อผู้คน แต่มันคือภัยเงียบที่เล่นงานเหยื่อด้วยเสียงกระซิบถูกละเลยจากการบอกต่อปากต่อปาก การจดบันทึกภาพวาดและการประกาศบนหน้าหนังสือพิมพ์ที่ได้ยกยอตัวมันขึ้นมาจนโด่งดัง และกลายเป็นที่รู้จักเป็นวงกว้าง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้คนถึงไม่ค่อยรู้จักมัน จนเริ่มจะเลือนหายไปตามกาลเวลา แม้แต่เซอร์วิลเลียมสกีฟฟิงตันผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ประดิษฐ์อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ได้รับการยอมรับเพียงเล็กน้อยสำหรับนวัตกรรมมันโหดร้ายนี้เท่านั้น สุดท้ายมรดกของเขาก็จางหายไปหลังจากการเสียชีวิตในปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า แต่อย่างไรก็ตามธิดาแห่งผู้เก็บกวาดยังคงอยู่เพื่อรอภัยคุกคามครั้งต่อไป ภายในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ภายใต้รัชสมัยของพระโอรสธิดาของพระองค์ อุปกรณ์นี้ไม่ได้หายไป เพียงแต่การใช้งานของมันเปลี่ยนไปเท่านั้น พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่หกกษัตริย์ที่ทรงเยาว์เกินกว่าจะปกครองเพียงลำพัง สภาของพระองค์ที่นำโดยนักปฏิรูปโปรเตสแตนต์ได้เห็นชอบในการพิจารณาคดี และการประหารชีวิตในที่สาธารณะมากกว่า และมองว่าการทรมานเพื่อคาดคั้นคำตอบเป็นเรื่องที่เปล่าประโยชน์และเสียเวลา และไม่รู้ว่าคำสารภาพนั้นเป็นความจริงหรือไม่สู้ฆ่าให้ตายไปเลยซะยังดีกว่า และเพื่อไม่ให้ผู้อื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่าง แมรี่ผู้เป็นน้องสาวต่างแม่ที่นับถือคาทอลิกจึงได้นำมาซึ่งการประหารที่โหดร้ายกว่านั้นด้วยวิธีการเผาทั้งเป็นในกองเพลิง หรือที่ถูกเรียกว่า Marian Burnings ไฟของการเผาไหม้แบบแมรี่ เพราะความน่าสะพรึงกลัวของมันที่มองเห็นได้ชัดเจนกว่า ดังนั้นธิดาแห่งผู้เก็บกวาดจึงแทบไม่ได้ถูกหยิบมาใช้อีกเลย เพราะถูกมองว่าเก่าและล้าหลังไปแล้ว แต่ถึงกระนั้นมันก็ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ในหอคอยแห่งลอนดอนไปอีกนานแสนนาน ก่อนจะถูกหยิบขึ้นมาใช้อีกครั้งในรัชสมัยของพระเจ้าอลิซาเบธที่หนึ่งหอคอยได้กลายเป็นเบ้าหลอมแห่งความกลัวอีกครั้ง เมื่อพระองค์ได้ดำเนินการกับผู้ที่วางแผนก่อความไม่สงบและพยายามโค่นล้มบัลลังก์จึงได้จับตัวผู้ต้องสงสัย ผู้สมคบคิดไปคุมขังที่ Tower of London หนึ่งในนั้นก็คือโทมัสเมียร์กบฏชาวไอริชชายผู้ที่ถูกลงทัณฑ์ด้วยธิดาแห่งผู้เก็บกวาดที่ต่อมาได้สลักความเจ็บปวดเอาไว้บนกำแพงหอคอยในปี หนึ่งพันห้ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด และคำจารึกเดียวของเขาเป็นหนึ่งในหลักฐานที่จับต้องได้ไม่กี่อย่างของการใช้อุปกรณ์ทรมานชิ้นนี้ได้โทมัสได้เขียนข้อความระหว่างที่สวมธิดาผู้เก็บกวาดเอาไว้ว่าโทมัสเมีย by Turtle String หรือก็คือโทมัสเมียโดยการทรมานอันแปลกประหลาดและเหตุผลที่เขาเขียนแบบนี้เพราะเขาไม่สามารถตั้งชื่อมันได้แต่เขาจำความรุนแรงของมันได้ดีเขาจำได้ว่ารู้สึกยังไงที่ถูกพับครึ่งด้วยโครงเหล็กที่ไม่ทำให้เลือดไหลออกมาแต่กลับกันเลือดจะไหลอยู่ในตัว กระนั้นแม้ Scavenger's Daughter จะยังคงถูกใช้งานต่อไปอย่างลับๆและกำลังจะเลือนหายไปในความมืดมิดเนื่องจากมันไม่ได้แสดงอานุภาพเหมือนตะแลงแกงทำให้ตัวฉีกขาดมุมแรกไม่ได้ทิ้งถ้วยรางวัลใดๆให้เชยชมไว้เลยอย่างเช่นไม่มีแขนขาที่ถูกตัดขาดให้ตอกติดกับประตูไม่มีซากที่ถูกเผาไหม้จนเกรียมหรือถูกสับจนอวัยวะกระจัดกระจายให้เป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนแต่มันได้ทิ้งผู้รอดชีวิตเอาไว้และราชบัลลังก์ก็ไม่ต้องการผู้รอดชีวิตจนกระทั่งศตวรรษที่ สิบเจ็ด ได้ผ่านพ้นไปพร้อมกับความขัดแย้งใหม่ๆและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากกว่าเดิมในยุคที่เต็มไปด้วยสงครามกลางเมืองและการปลงพระชนกษัตริย์เมื่อระดับความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นจึงต้องใช้เครื่องมือที่สมน้ำสมเนื้อมากกว่าสุดท้ายชื่อของมันจึงถูกลบเลือนไปและไม่ถูกกล่าวถึงอีกเลย ปัจจุบันธิดาแห่งผู้เก็บกวาดถูกนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์หอคอยแห่งลอนดอนเคียงข้างกับแร็กและเครื่องมือทรมานชนิดอื่นๆแต่นักท่องเที่ยวที่เดินผ่านมักจะหยุดดูธิดาแห่งผู้เก็บกวาดในช่วงเวลาสั้นๆพวกเขาจะอ่านป้ายและเพียงแค่หรี่ตามองเหล็กชิ้นนั้นก่อนจะเดินต่อไปเชยชมเครื่องมือที่น่าทึ่งยิ่งกว่าเพราะอุปกรณ์นี้มันเรียบง่ายเกินไปโดยที่พวกเขาไม่ได้รู้เลยว่าเหล็กสามเหลี่ยมที่ดูไร้พิษสงนี้เหล็กขนาดเล็กที่ดูไม่โอ้อวดสามารถทำให้ร่างกายมนุษย์พับเหมือนหนังสัตว์เข่าถูกดันเข้าหน้าอกซี่โครงยุบเข้าด้านในปอดถูกบีบแน่นดวงตาเต็มไปด้วยเลือดและกระดูกสันหลังที่ส่งเสียงครวญครางด้วยความเจ็บปวดสุดท้ายแล้วธิดาแห่งผู้เก็บกวาดไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความยุติธรรมหรือการลงโทษไม่ใช่เพื่อการประหารชีวิตแต่จุดประสงค์หลักของมันคือเพื่อการยินยอมเชื่อฟังรักษาอำนาจได้คงอยู่ดังนั้นมันจึงไม่จำเป็นต้องการฝูงชนที่มารวมตัวกันเพราะความรุนแรงประเภทนั้นคือการเรียกร้องความสนใจแต่ธิดาแห่งผู้เก็บกวาดได้เรียกร้องสิ่งอื่นมันขอให้เราจดจำในสิ่งที่มองไม่เห็นเช่นเดียวกับตัวมันที่ถูกออกแบบมาเพื่อไม่ให้เหลือรอยแผลเป็นและทั้งหมดนี้ก็คืออุปกรณ์ทรมานแบบกระทัดรัดที่ทั้งเรียบง่ายและเงียบเชียบที่สุดซึ่งกษัตริย์เชื่อว่ามันคือหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญที่ช่วยให้พระองค์เป็นผู้มีอำนาจโดยสมบูรณ์ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการประหารด้วย Scavenger's Daughter หรือธิดาแห่งผู้เก็บกวาดส่วนตัวผมคิดว่ามันค่อนข้างโหดร้ายกับตัวผู้ตายมากเลยล่ะครับเพราะผู้ถูกกระทำจะไม่เห็นบาดแผลภายนอกไม่รู้ว่าเจ็บปวดตรงไหน อย่างน้อยหากถูกทรมานด้วยอุปกรณ์ชนิดอื่นๆก็อาจทิ้งร่องรอยให้เราหาวิธีรักษาได้บ้างแต่กลับกันหากโดนที่ได้ผู้เก็บกวาดเล่นงานก็ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าอวัยวะภายในส่วนไหนเป็นยังไงบ้างซึ่งจะทำให้การรักษาถูกจุดเป็นไปได้ยากและอาจนำไปสู่ความตายในเวลาต่อมาและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องราวที่ได้รับฟังนี้และหากเพื่อนๆอยากให้ผมหยิบการประหารชนิดอื่นๆขึ้นมาเล่าไว้ฟังอีกกดติดตามและสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดพิลึกในคลิปต่อไปแล้วพบกันใหม่ในขนผีลุกคลิปหน้าเพราะโลกใบนี้มีเรื่องเหลือเชื่อเต็มไปหมด